ไอ้นั้นเขาส่งปันเอสมาได้ยัง
อืม นี่แหละนะนะถ้าอี้นะ
โอ้
ถ้าอี้แล้วต้องขึ้น
แถมร้อยเดียวก็คือตั๋วห้าสิบบาท ตั๋วละห้าสิบบาท
ที่อ้านพี่ผมปัญหามันอยู่ที่ผมว่า ผมไปขายยาไปไม่สูง แต่ได้แต่ที่มาโอเคอยู่ แล้วมันได้ถามว่ากุ๊กมีขามันเหลือแล้วอ่ะ จับไปนี่ละ
มันเนี่ยโอ้ นี่ก็เป็นอย่างของมัน
โอ้นี่มันเจ้าปัญหามันนี่คือต้นแบบเนี่ยนี่คือมันหยัง ระวังนะหูเลยระวังระวังระวังหูเลยหู แรง
โทรมาหามากันนี้เนาะ
ก็บอกมีเบอร์มันจ้ะ ตัวกี่บาทอ่ะไม่บอกเบอร์มันอ่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นแผ่นสี่เหลี่ยม ไม่ใช่ที่เป็นของมันแผ่นเท่าไหร่
ฮะ
แผ่นสี่เหลี่ยม
เจ็ดสิบ
เจ็ด
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
โอ้ก็บอกกับของละเจ็ดสิบนี่
อ่าสีแทนได้สี่สิบไอ้สีสีผมนั่นหกสิบสีเขียวนั่นสี่สิบ